เรื่องสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามไป นั่นก็คือการแปรงฟัน ใช่แล้วครับ การแปรงฟันที่ดูเหมือนเรื่องเล็กๆนี้กลับมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพของเรามากกว่าที่คิด หลายคนอาจคิดว่าการแปรงฟันแค่เพื่อให้ฟันสะอาดและลมหายใจหอมสดชื่น แต่จริงๆแล้วการแปรงฟันเป็นกุญแจสำคัญในการดูแลสุขภาพช่องปาก และส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของเราด้วยครับ ประโยชน์แรกที่เห็นได้ชัดคือการป้องกันฟันผุ เศษอาหารที่ติดอยู่ตามซอกเป็นแหล่งอาหารของแบคทีเรียที่สร้างกรด กรดเหล่านี้จะกัดกร่อนเคลือบฟันทำให้ฟันผุและอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ตามมาได้ การแปรงฟันอย่างสม่ำเสมอจะช่วยกำจัดเศษอาหารและแบคทีเรียเหล่านั้น ลดโอกาสการเกิดฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การแปรงฟันยังช่วยป้องกันโรคเหงือก เช่นโรคเหงือกอักเสบและโรคปริทันต์ซึ่งอาจทำให้เหงือกอักเสบบวมแดงและมีเลือดออกได้ ดังนั้นการแปรงฟันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาด แต่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งหลังอาหารเช้าและก่อนนอน ใช้แปรงฟันและยาสีฟันที่มีคุณภาพ และอย่าลืมใช้ไหมขัดฟันด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า